สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน สำหรับวันนี้เรามีแบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์นมาฝากเพื่อนๆ ให้เป็นอีกหนึ่งไอเดีย ซึ่งบ้านหลังนี้เหมาะกับครอบครัวที่มีสมาชิก 2-4 คน เป็นอย่างไรกันบ้างไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านชั้นเดียวสไตล์โมเดิร์น ตัวบ้านยกระดับพื้นสูงพอสวยงามดูได้จากสีเทาเข้มชั้นฐานบ้าน ลักษณะหลังคา เพิงแหงนลาดเอียงไปด้านหลัง มุงด้วยเมทัลชีท เชิงชายเป็นสีขาว ด้านข้างบ้านฝั่งซ้ายมือของบ้านมีการต่อเสริมหลังคากันสาดยื่นออกมาจากตัวบ้าน มุงหลังคาด้วยเมทัลชีทเป็นส่วนของโรงจอดรถ มุมโรงจอดรถ บริเวณผนังใต้หลังคาใช้เป็นไม้ฝ้า ทาสีเทาโทนสีอ่อน ผนังภายนอกตกแต่งเป็นสีเทาโทนสีอ่อนเช่นกัน แต่จะแทรกสีเข้มบางส่วน ฝั่งด้านหน้าของบ้านมีการออกแบบตกแต่งเป็นแถบสีเทาเพิ่มลวดลายให้กับบ้าน พร้อมกับติดตั้งโคมไฟสวยงามสำหรับส่องสว่างในยามค่ำคืน ด้านหน้าประตูทางเข้าบ้านจะมีระเบียงพร้อมกับบันได ส่วนของหน้าต่างรอบๆบ้านเลือกใช้เป็นกระจกทึบสีดำ วงกบอลูมิเนียมสีดำ ปิดล้อมด้วยบัวสีขาว ส่วนของประตูทางเข้านั้นมีขนาดใหญ่เข้าออกได้สะดวก เลือกใช้เป็นกระจกใสสีดำ วงกบอลูมิเนียมสีดำ สองฝั่งของประตูบ้านเป็นกระจกหรือเป็นช่องแสงให้ส่องสว่างโปร่งโล่งเข้าไปในตัวบ้านในยามกลางวัน บันไดด้านหน้าบ้านดีไซน์ได้อย่างสวยเก๋ ปูด้วยพื้นกระเบื้องโทนสีเทา รวมถึงพื้นระเบียง เข้ามาภายในบ้านจะเจอกับห้องโถงที่โล่งกว้าง ภายในตกแต่งเป็นโทนสีเทาอ่อนสบายตา ตัดด้วยบัวพื้นสีน้ำตาลเข้ม พื้นปูกระเบื้องเป็นลายหินโทนสีขาว ฝ้าเพดานเป็นลักษณะฝ้าหลุม เพิ่มความสวยด้วยไฟซ่อนฝ้าสีขาวอย่างสวยงาม อีกมุมภายในบ้านฝั่งขวามือของประตูทางเข้า เป็นส่วนของห้องนอนทั้งสองห้องและห้องน้ำ ห้องนอนทั้งสองห้องตกแต่งลักษณะเช่นเดียวกับโถงบ้าน โทนสีเทาอ่อนเรียบง่าย พื้นปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนสีขาว ฝ้าเพดานเลือกใช้เป็นฝ้าแบบแผ่นเรียบ พร้อมกับหน้าต่างบานใหญ่สำหรับระบายอากาศ ห้องนอนห้องที่สองก็ตกแต่งเหมือนกับห้องแรก เป็นโทนสีเทาอ่อน ห้องน้ำตกแต่งเป็นคุมโทนสีน้ำตาล ออกแบบให้กั้นพื้นที่โซนเปียกและโซนแห้งด้วยกระจกใส มีหน้าต่างสำหรับระบายอากาศ เพื่อลดกลิ่นอับชื้น และมีสุขภัณฑ์สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องครัวที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของโถงบ้าน มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ทำครัวขนาดใหญ่ โกะตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนสีขาว บริเวณใต้เคาน์เตอร์มีช่องให้สำหรับเก็บของครัวได้มากมาย พร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศ ในส่วนของหลังบ้านนั้นมีประตูทางเข้าออกอีกทางมายังโซนหลังบ้าน พร้อมกับบันไดขึ้นลงเพื่อความสะดวก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแบบบ้านหลังนี้ เป็นบ้านแบบสไตล์โมเดิร์นชั้นเดียว ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว กับพื้นที่โรงจอดรถ พิกัดสร้างขึ้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ก่อสร้างโดยทีมงานช่างเจ รับเหมาก่อสร้างอุตรดิตถ์ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสามารถดูรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ทางช่องบ้านในฝันขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ